สวัสดีค่ะสำหรับหัวข้อนี้นะคะ จะเป็นการอธิบายวิธีการเปลี่ยนรูปแบบข้อมูลนะคะ ให้เป็นแบบข้อความหรือว่าทั่วไปนะคะ บน Excel Template ค่ะ หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลด Excel Template นะคะ มาจากซอฟต์แวร์ Leceipt เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการกรอกข้อมูลนะคะ ในส่วนที่เราจะขออธิบายนะคะ ก็คือว่าข้อมูลในส่วนที่เป็นตัวเลขนะคะ เราจะขอแนะนำให้ท่านเปลี่ยนข้อมูลนะคะ เป็นแบบข้อความหรือว่าทั่วไปนะคะ ซึ่งเรานะคะสามารถเปลี่ยนรูปแบบข้อมูลนะคะ เป็นแบบข้อความหรือว่าทั่วไปนะคะง่ายๆ ซึ่งมี 2 รูปแบบดังนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เข้าไปที่ Excel นะคะ เมื่อเปิดมาแล้วนะคะ ก็ให้คลิกที่เซลล์นะคะ ที่เราทำการกรอกข้อมูลตัวเลขตรงนี้ไว้นะคะ จากนั้นนะคะก็ให้สังเกตที่แถบเมนูด้านบนบริเวณนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็จะเห็นส่วนนะคะที่ให้เปลี่ยนนะคะ รูปแบบข้อมูลนะคะ ก็ให้คลิกตรงนี้นะคะ หลังจากที่คลิกบริเวณนี้นะคะ ก็จะสังเกตว่าจะมีรูปแบบข้อมูลต่างๆนะคะ ให้เราเลือกอย่างมากมายนะคะ ก็ในที่นี้นะคะ เราจะทำการเลือกรูปแบบข้อมูลแบบทั่วไปหรือว่าข้อความนะคะ ก็ให้คลิกที่ทั่วไปค่ะ ตรงนี้นะคะ รูปแบบข้อมูลก็จะเปลี่ยนเป็นทั่วไปแล้วนะคะ หรือว่าเราจะคลิกนะคะ เป็นแบบข้อความนะคะ แล้วก็คลิกที่บริเวณนี้นะคะ แล้วก็เลือกที่ข้อความค่ะ ตรงนี้นะคะ รูปแบบข้อมูลตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบข้อความแล้วค่ะ อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเราก็มาคลิกนะคะที่บริเวณเซลล์นะคะ ที่เราต้องการเปลี่ยนนะคะ ชนิดข้อมูลนะคะ ให้เป็นแบบทั่วไปหรือว่าข้อความนะคะ ให้คลิกขวาค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเห็นคำว่าจัดรูปแบบเซลล์ค่ะ ก็คลิกตรงนี้นะคะ ซึ่งจะเห็นส่วนนะคะคำว่าตัวเลขนะคะ ตรงนี้จะมีคำว่าประเภทนะคะ ก็จะมีให้เลือกเป็นแบบทั่วไปนะคะ หรือว่าข้อความค่ะ ถ้าเราเลือกเป็นทั่วไปนะคะ ก็เลือกทั่วไปค่ะ แล้วคลิกที่ตกลงนะคะ จะสังเกตว่ารูปแบบข้อมูลนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นทั่วไปแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นข้อความนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็ให้คลิกขวานะคะ แล้วก็ให้คลิกเลือกที่จัดรูปแบบเซลล์ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เลือกนะคะ เป็นแบบข้อความค่ะ แล้วก็ให้คลิกที่ตกลงนะคะ รูปแบบข้อมูลนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นข้อความค่ะ เมื่อเปลี่ยนรูปแบบข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเซฟด้วยนะคะ เราก็สามารถนำเอกสารนะคะ ไปใช้ต่อได้ค่ะ ก็คือนำเอาไปอัปโหลดที่ซอฟต์แวร์ Leceipt ได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ก็หวังว่าทุกท่านนะคะจะเข้าใจนะคะ วิธีการเปลี่ยนรูปแบบข้อมูลนะคะ ให้เป็นแบบข้อความหรือว่าทั่วไปนะคะ บน Excel Template นะคะ จากซอฟต์แวร์ Leceipt ค่ะ กด subscribe ได้ที่ FREVATION Facebook Leceipt Official LinkedIn Leceipt Line @Leceipt www.leceipt.com อีเมล support@leceipt.com โทร 082-579-8555